วันนี้วันหยุดว่างๆนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรมาเดินเข้าสวน เดี๋ยวลองแต่งกิ่งมะม่วงกันดูนะครับอันนี้ผมแต่งเป็นแบบว่าข้างหนึ่งโล่งนะ ข้างหนึ่งนี่แต่งโปร่งๆเลยนะครับ ผมก็ทำไม่เป็นไรมะม่วงเนี่ยนะครับ ก็ แต่งไปนะครับเห็นที่ดูที่อิสราเอลว่าเขาตัดเลยนะ เขาตัดทำสาวเป็นคลิปที่คนไทยไปอยู่ที่อิสราเอลนะครับ เป็นตอนะแต่ตอใหญ่กว่านี้นะครับเขาจะตัดยักไว้3กิ่ง แล้วเขาก็จะทาบตาใหม่นะครับอันนั้นเป็นการทำสาวนะ อันนี้มะม่วงผมยังไม่เคยออกลูกเลยนะครับ มันมีดอกอยู่นะ แต่ว่า ด้วยที่ทรายหรือเปล่าเนี่ยผมแต่งไว้นะครับ ฝั่งเนี้ยคือแต่งแบบโล่งๆอีกฝั่งนึงนี่ไว้เดิมๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ติดตามผลว่าไอ้ซีกที่แต่งกับซีกที่ไม่แต่งเนี่ยนะครับ อันไหนมันจะออกลูกหรืออะไรยังไงนะครับทำเป็น สนุกสนานไปนะครับ นี่แต่งไปหลายกิ่งเลยนะ อันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์เขียวเสวยทั้ง2ต้นเลยนะครับ แต่น้ำดอกไม้เนี่ยออกดีนะ ปีนี้ออกหลายลูก ถ้าดูแลดีผมว่าน่าจะได้หลายลูกอยู่นะครับ ปีนี้อากาศมันดีด้วยนะครับนี่เหลือลูกนึงเห็นไหม ทำเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ ดีดูแลง่ายไม่ต้องไปทำพุ่มทรงพุ่มใหญ่หรอก นี่ออกดอกอีกแล้วนะครับเนี่ย มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยดีนะ เป็นทวายบ่อยนะครับ น้ำดอกไม้สีเขียวนะครับ เพราะเดี๋ยวให้ลูกนั้นแก่ก็จะแต่งทรงพุ่ม2ต้นนี้หน่อยนะครับ
เป็นดอกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะติดอีกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็ ปลูกที่ทรายดีอย่างหนึ่ง ถ้าดูแลต้นสมบูรณ์นะ คุมน้ำนะครับ ฝนไม่ตกเนี่ย ผมว่ามันออกลูกแล้วนะ ที่ผมเคย ปลูกอะแล้ว พอไม่รดน้ำปุ๊บมันก็จะเป็นดอกนะครับมะม่วงเนี่ย มันแล้งไง เหมือนมันพยายามจะขยายพันธุ์อะไรประมาณนี้ป่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้รู้อะไรหรอก แต่เห็นเราก็สังเกตมัน เอา ก็เลยเอามาคุยกับเพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดจะมีประสบการณ์การทำมะม่วงเอามาแบ่งปันกัน เดี๋ยวต้นนี้แต่งเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกจากแต่งแล้วก็หลังแต่งนะครับ นี่กำลังแตกใบอ่อนเลยด้วย เดี๋ยวต้นนี้นะครับ เราเลือกแต่งแล้วก็ยักแต่กิ่งที่เป็นยอดไว้เลยนะครับ แบบแต่งแบบแทบจะ 100% เลยนะครับ แรกก็หนาๆประมาณนี้ เดี๋ยวจะแต่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแต่งไปเรื่อยๆก่อนว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ลองดูครับผม นี่นะครับก็แต่งประมาณนี้เลยนะ โล่งเลยนะครับ โป่งเลยนะ ยอดใบเก่า ยอดที่แทงช่อดอกแล้วไม่ติด หรือว่า กิ่งที่แห้งมาหลายปีแล้ว เราตัดออกหมดเลยนะครับ จะให้เป็นกิ่งใหม่แบบนี้หมดเลยนะ เดี๋ยวปีนี้เราจะดูแลแล้วก็จะทำเป็นวิดีโอ ไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูว่าความแตกต่างระหว่างการแต่งกิ่งทำสาวต่างๆของต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เอาไว้ติดตาม กันในตอนต่อไปด้วยนะครับ จะแต่งแล้วก็แบบไม่แต่งยักไว้ ลองดูว่าไหนจะให้ผลผลิตหรือว่าอะไรยังไงดีกว่ากันนะครับ เราไม่รู้ก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งนะครับ นี่ไม่ได้แต่งนะต้นนี้ แต่ง 100%